พื้นที่รัก ตอนนี้ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกคนอยากจะเจอกับนักแสดงแล้วใช่หรือไม่ อยากเจอตัวจริงหรือยัง ถ้าอยากเจอแล้วนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นักแสดงของเรามีหลายคนมากขออนุญาตเปิดตัวสามคนแรกก่อนแม็ค ณัฐวุฒิเจนมานะใบเฟิร์น พัสกรและจอยจุฑามาศ นี่ควงมาสองเลยอัพปรบมือดังๆหน่อยครับผม และแน่นอนครับเมื่อสามท่านที่ผ่านไปมาถึงพระเอกกับนางเอกของเราบ้างนะครับเจมมาและอึนจอง เอาเสียงมาเสียงมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผม
เรียนเชิญทุกคนครับนั่งก่อนเลยนะฮะนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี นั่งก่อนเลยนะครับ
แม่ และแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้
ครับผม
กับการคลอดสักทีนะครับหลายต่อหลายคนรอดูมานานมากวันนี้ทุกคนจะได้ฟินไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นครับเราอยากจะให้นักแสดงทุกคน แนะนำตัวเองพร้อมกับ character ในภาพยนตร์ที่ตัวเองได้รับว่าเป็นคนยังไงเล่นอะไรบทไหนเชิญฮะ
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเคลียร์กันหน่อยสิ
ทำไม
ทำไมพี่
วาเลนไทน์มันผ่านไปตั้งนานแล้วคุณเจมา
ไม่วันนี้วันวาเลนไทน์ของผม
แม่
เดี๋ยว ใช่ โอเคโอเคมันมันได้มันได้แล้วล่ะพี่ไม่ต่อละจริงๆแล้วมุกมันไม่จบแค่นี้ค่ะมุกมันมีอีกนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าเขากรีดกันแล้วก็พอแล้ว
หล่อมาก นี่กันแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้ว
มันได้แล้ว
เอาพอแล้ว
อันดับแรกครับผมรับบทเป็นพัดครับผม
ครับ
พัดเป็นเด็กอัจฉริยะที่ ชอบสร้างพวกโปรแกรมพวกฮอลโลแกรมแล้วก็สร้างหุ่นยนต์ครับผมแล้วก็จะมี
อืม
company เล็กๆชื่อว่า ทรี พี ครับก็คืออยู่กับเพื่อนสามคนพีทแพรวพัดนะครับแล้วก็จริงๆเป็นคนเหงาครับแล้วก็เป็นคนที่หาความรักไม่เจอ
เป็นคนขี้เหงาและหาความรักไม่เจอ
ใช่ครับผม
ชีวิตจริงของเจมาเป็นแบบนี้ไหมครับ
คล้ายๆครับผม
เจ้าเจ้าโห
คล้ายๆครับคล้ายๆครับแต่ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยบทบทพัดก็ใกล้เคียงกับเราครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อืม ครับ
ดีใจครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับมาถึงอึนจองบ้างอึนจองครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
แฟนๆมาต้อนรับเยอะเลยดีใจไหมครับดีใจไหมครับ
ค่ะ
ดีใจนะครับดีใจ
สวัสดีค่ะ MIND MEMORY หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รักอึนจองนะคะ
นี่
네.
อึนจองรับบทเป็นใครเล่นยังไงยากไหมครับเรื่องนี้
네, 제가 맡은 역할은 민지 라는 역할인데요.
เด็ก เด็ก
어, 한국의 굉장히 유능한 커리어 우먼이고 어, 일할 때는 완벽주의자이지만 또 순수한 사랑에 대해서 동경을 갖고 있는 순수한 여자입니다.
อ่า
ค่ะคุณอึนจองบอกว่าคุณอึนจองได้รับบทเป็นคุณมินจีนะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็น working woman นะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากๆแล้วก็แต่ว่าในอีกมุมนึงอะค่ะเขาแบบใฝ่ฝันที่จะมีความรักอะค่ะ
อืมอึนจองครับเล่นเรื่องนี้ยากไหมครับยากไหม
아, 태국에서 처음 촬영하는 거라서 굉장 히 네?
เนี่ย เนี่ย
<laughs> 어, 좀 어색할 줄 알았는데 여기 계신 배우분들이 너무 잘해주셔서 저는 한국에서 촬영하는 것처럼 편안하게 했던 것 같아요.
เน่
คือคุณอึนจองบอกว่าช่วงแรกอะค่ะเขาก็รู้สึกรู้สึกว่าไม่รู้ตัวว่าจะจะต้องทำตัวยังไงดีก็คือแปลกมากว่าจะต้องแบบเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะที่เขามาถ่ายทำที่ต่างประเทศอะค่ะแต่รู้สึกขอบคุณกับเพื่อนๆทุกคนมากๆที่แบบว่าคอยดูแลตลอดเวลาค่ะ
ครับ นี่นอนใบเฟิร์นเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลอึนจองเป็นอย่างดี
ใช่เปล่า
ใช่
อ่าใช่
ใบเฟิร์นครับ
ใช่ใช่ฮะ
ทุกคนหน้าแนวเกาหลีกันหมดเลย
ไทยมาคนเดียวเลย อะไรนะ
ไม่ไม่เขาเขาแปลให้อึนจองฟัง
อ๋อแปลให้ฟังโอเคโอเคโอเค
ทีนี้อยากจะรู้ว่าใบเฟิร์นตอนที่เขาติดต่อมาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเราจะต้องมาเล่นเป็นเพื่อนเจมมา
นี่
เราเลยบอกว่าแบบ อยากอยากเล่นกับเจมมามานานแล้วอยากมีความสัมพันธ์กับเจมมา
เออเออเออ
เฮ้ย ยังไง
ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนร่วมงาน
อ๋
อ๋อ
ก็เลยแบบว่ารับเล่นแล้วมีแม็กซ์อีกคนนึงก็เลยรู้สึกคือคือสามคนนี้เล่นเป็นเพื่อนกันแต่อึนจองเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าเออต้องมีอึนจองนะวงเทียร่าแล้วก็ไป
อ ครับ อืม
search ดู
อืม
อ๋อ เราเคยฟังเพลงเขา
เอ้ย
เออเราเคยไอเคยฟังเพลงยูอ่ะเนาะจำได้ไหมที่ที่เราเคยเราคุยกันอ่ะเนาะใช่ เคยฟังเพลงเขาก็เลยอ๋อจำได้แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานทุกคนค่ะ
บทที่ได้รับก็คือเป็นเป็น
แพรวค่ะในเรื่องชื่อแพรว
แพรวนี่เป็นคนยังไงครับ
เป็นแม่
จริงๆแล้วแพรเป็นแม่บ้าอะไรหรอ ในเรื่องก็จะเป็นประมาณนั้นแหละค่ะคือเราจะเป็นผู้ใหญ่คือจริงๆอายุเท่ากันนะไม่ใช่ว่าหน้าแก่แล้วจะมาเป็นแม่
อายุเท่ากัน
อายุเท่ากันในเรื่อง
ครับ
แล้วก็จะดูแลทั้งทั้งเจมส์แล้วก็แม็กเพราะว่าเจมส์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง
โลกส่วนตัว
ส่วนในตัวฝามือของเฟิร์นเนี่ยซ้ายมือของเฟิร์นเนี่ยเขาก็จะเป็นสังคมจ๋ามากสองคนนี้เขาจะเป็นคนที่คนละแนวกันแต่ว่ามาอยู่ร่วมกัน
เออ ครับ อ่า
เราก็จะต้องแล้วไม่มีความพอดีอ่ะอีกคนนึงก็เงียบอีกคนนึงก็พูดเยอะ ก็เลยต้องแบบพยายาม balance balance อะไรแบบนี้เป็นเป็นดูแล
ไม่น่าเชื่อว่าบทเฟิร์นจะเป็นคนดูแลได้
ใช่ครับ
แต่ในชีวิตจริงพวกเขาดูแลเฟิร์นค่ะ เฟิร์นส่วนใหญ่จะไปทำร้ายคนอื่นเขา
อันนี้คือเรื่องผมเชื่อนะครับอันนี้
ค่ะ
มาถึงแม็กบ้างครับรับบทเป็นใครในเรื่องนี้ครับ
ครับผม ผมแสดงเป็นพีทครับเป็นเพื่อนของอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์เอ่อพัดและก็แพรวครับผมใช่
ครับผม บุคลิกเป็นยังไงจ๋าจันแบบว่าเหมือนที่เฟิร์นบอกไหมฮะ
ก็คือก็คล้ายๆมั้งฮะก็คือเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ เอ่อเหมือนกวนตีนหน่อยครับแต่จริงๆเป็นคนปากแข็ง
อ่า
อ่าคือแอบชอบแพรวมานานแล้วแต่ว่าไม่ไม่บอกครับ
สวยเนาะ
คุณสวยมากนะ
เออนี่ดูดิมีผู้ชายหน้าตาดีมาชอบ
ผมอยากรู้มากเลยเรื่องมันดำเนินไปยังไงทำไมคุณถึงมาชอบคนอย่างใบเฟิร์นได้ผมงงมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอย่างนี้ฉันเป็นยังไงเหรอคะ
ไม่ คุณจริงๆตอนที่เจอเขาจริงๆเนี่ยผมตอนแรกนึกว่าเขาห่างเดียวแต่ไปเจอจริงเขามี
อ่า
part อ่อนโยน part นุ่มนวล part สวย
ไอ้ยา
จริงจริง
ตั้งแต่รู้จักเฟิร์นมาในทีวีไม่เคยเห็นมุมนี้
เดี๋ยวทำหน้าสวยหน่อยเนี่ย
ทำหน้าสวยเหรอเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอ๊ยวันนี้ทำมันเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้หน้าสวยแบบนี้ทำนานอยู่นะ
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องมาถึงจอยไกอาของเราบ้างดีกว่าครับเรื่องนี้รับบทเป็นใครฮะ
ค่ะ อ่ารับบทเป็นจีน่าค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนของมินจีค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันคือโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เหมือนเป็นเงาคอยติดตามตลอดเวลาค่ะ
อืม สนุกไหมครับเล่นเรื่องนี้กับพี่ๆเขาเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะแต่ว่า <laughs> ก็มาเจอแต่ว่าจะเข้าฉากกับพี่อึนจองเยอะหน่อย แล้วก็พี่ๆจะไม่ค่อยได้เข้า นี่มาถึงครั้งแรกก็ flirt กันเลยนะคะ บอกเลย
นี่ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องจอยเองก็พูดภาษาเกาหลีได้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้
เป๊ะไหมฮะ
ใช่ในเรื่องก็รับบทเป็นคนเกาหลีค่ะเป็นเพื่อน
ใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่หลายต่อหลายคนอยากรู้มากว่าเบื้องหลังตอนถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามีอะไรสนุกสนุกไหมทำงานร่วมกันกับอึนจองเป็นยังไงหรือว่ามีใครแสบสุดตลกสุดในกองเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
มองอะไร
เอา
เดี๋ยว พวกคุณหยุดกับผมให้อึนจองเล่าก่อนดีกว่าเออ
คือ
อึนจองครับตอนทำงานร่วมกับดาราไทย
เขาเล่าแล้วผมแปลได้ไหมครับเขาเล่าแล้วผมแปลได้ไหมครับ
อะไรฮะ
เอาเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูเดี๋ยวอึนจองพูดแล้วเดี๋ยวเจ
ได้อ่ะได้ ได้
You explain, I'll translate for you.
มาจะ แปล
Okay, say something.
โอเค
어, 어, 뭐, 부담스러운 눈빛
อันนี้
รู้สึก
들.
คือเขาพูดยัง
กดดันมากเลยอะค่ะ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้ว
Alright.
โอเค
음,
อืม
일단은
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อืมเนี่ยไม่ต้องแปล
อีตานั่นอีตานั่น
อืมเขารู้ แปลกระทั่งอืม
เดี๋ยว
ฮะ
หยุดโอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของล่ามดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
อึนจองครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับเชิญฮะ
네, 저는 촬영할 때, 한국에서 촬영할 때 제가 한국 사람인데도 너무 추웠었거든요. 근데 저보다 태국 배우분들이 안 추워하셔서 저는 되게 깜짝 놀랐었어요.
นี่
그리고 또, 어?
เนี่ยเนี่ย
음. 그리고 또 로버트랑 또 같이 촬영을 했잖아요. 그 래서 그 로버트랑 같이 연기하는데 사람처럼 연기했던 것도 재밌었고, 저는 모든 게 다 비하인드였는데 배우분들 도와주시면 안 되나요?
เนี่ย
<laughs>
เขาบอกว่าทุกคนช่วยช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าพอดีว่าตัวเองไม่รู้จะเอาเล่าอะไรแล้ว
เดี๋ยวเขาพูดยาวมากที่คุณแปลให้
ไม่ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ลองทำหน้าเศร้าๆแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเขายังแปลไม่หมด
อันแรกอะค่ะยังแปลไม่หมดค่ะอันแรกอะค่ะเขาบอกว่าก็รู้สึกช็อกมากที่แบบว่าคนไทยไปถ่ายที่เกาหลีใช่ไหมคะคือทางด้านที่คุณนึงจะเป็นคนเกาหลีเนี่ยคือแบบหนาวมากหนาวสุดๆอะค่ะแต่ทุกคนดูเหมือนไม่ค่อยหนาวเลยก็เลยช็อกไปตรงนี้
เขายังแปลไม่หมด เออ
อืมไม่จริงอะผมหนาวมากเลยครับ
มากๆอาทิตย์
ไม่จริงค่ะ
เอา
จริง
ไม่จริง
จริงจริงจริงเห รอ
No, yeah, I'm very cold.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขายังเคยเอาผ้าห่มมาห่มให้ผมเลยครับ
เด็ก
ใช่
จริง
ใช่
ใช่
ๆเขาสงสารไงยืน สั่น
เดี๋ยวก่อนคือพวกคุณไปถ่ายที่เกาหลีแล้วตอนนั้นอากาศมันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ครับผม
ประมาณลบสองอะค่ะลบสององศาแล้วเราก็ยืนอยู่กลางสวนสาธารณะแล้วก็สั่น
เอาแล้วทำไมอึนจองบอกพวกคุณไม่หนาว
여름 의 상 입었어요.
หนาวมากจริงๆ
ค่ะคุณอึนจองบอกว่าพอดีว่าคุณจอยอะค่ะใส่เสื้อที่แบบบางค่อนข้างที่จะบางอะค่ะ
อ๋อพี่จอยใส่เสื้อบางเหรอครับวันนั้น
ใช่ค่ะวันนั้นคือก็ใส่เสื้อบางมากแล้วก็ต้องเข้าฉาก
아,
แล้วก็ต้องทำเป็นไม่หนาวแต่ว่าหนาวมาก
เอาอย่างนี้อันน่ะ
아, 그 안 추워하는 것처럼 연기하는 걸 보면 재밌을 것 같아요.
เด็ดเด็ด เด็ด
เขาบอกว่าทุกคนที่ไปดูในหนังอะค่ะลองดูนะคะว่าทุกคนจะทุกคนจะแสดงแบบหนาวไหมหรือว่าไม่หนาวหรือว่าทำตัวยังไงอะไรเงี้ยลองไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูนะครับ acting ทุกคนไม่หนาวนะครับสังเกตที่ปากนะครับผมถ้าสั่นเออ หนาวจริงสำหรับใบเฟิร์นล่ะครับได้ทำงานร่วมกับอึนจองได้เข้าฉากด้วยกันเยอะพอสมควรมีปัญหาไหมครับกับการ
มีปัญหาไหมคะ
ใช่ก็คือเรื่องพูดเรื่องสื่อสาร
อ๋อ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ก็คือวันแต่เขาเป็นคนน่ารักมากวันวันแรกที่เขายังไม่มีคิวถ่ายเขาแต่เรามีกันแล้วหมายถึงว่าตัวเจมส์เฟิร์นแล้วก็แม็กเนี่ยมีถ่ายแล้วเขามาที่กองก่อน
ครับ
แบบมาเพื่อที่จะแบบอยากรู้จักทุกคน
ใช่
อ่
มาเยี่ยมมา
แล้ว
า
เยี่ยม
มาเยี่ยมใครป่วยอะมาเยี่ยมอะ
มาดู
อ๋อมาดู
เออมาดู
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมเล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออก็คือเขามาแบบเพื่อจะทำความรู้จักพวกเราก่อนว่าเออเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็น่ารักมากแล้วแม็กก็ถ่ายรูปกับเขาเยอะมาก
ครับ พี่แม็ก
เออ
พี่แม็ก
เอาไมค์มานี่เลยเดี๋ยว <laughs> ไม่เปล่าครับถ่ายแล้ว
ปะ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 เปล่า
ตาคุณสั่นมาก
เออถ่ายครับพอดีจริงๆผมติดตามผลงานของวงเทรามานานแล้ว
ใช่ไหมแม็กแม็ก take a photo with you a lot เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
Many picture, many
อย่ามาใช่ตอนนี้
เออ
ไม่คือคือผมพอผมรู้ว่าตัวเองจะได้มีเกียรติอันสูงส่งมาแสดงกับเจมมาและก็อึนจองนะฮะเพื่อนผมก็ตื่นเต้นตามกันใหญ่เลยนะฮะ
แม่
พี่ไม่เห็น
เออ
ผมโพสต์ภาพในเฟซบุ๊ก
เซลฟี่กับผมเลย
ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อนผู้ชายก็มาไลค์จากไม่เคยเห็นหน้าเลยนะฮะก็
ไม่มี
มาไลค์กันร้อยกว่าคนแล้วก็หลังไมค์มานิดหน่อยว่าเอออยากขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแบบเออประทับใจ
ใช่เหรอครับพี่เจมา
เขาเป็นคนน่ารักครับเขาเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคนนะผม
อ๋อ
วันนั้นเขาติดเงินผมผมเขาติดเงินผมอยู่พันหนึ่ง
อ่าอ่าผมขอฟังเรื่องนี้หน่อยติดเงินอยู่พันหนึ่ง
ผมลืมไปแล้วเมื่อกี้เขาสวัสดีครับพี่เจมาโอ๊ยไม่ต้องไหว้พี่แล้วเขาก็เอาเงินมาคืนผมเมื่อกี้ครับ
เลย
หนึ่งปีผ่านไปเขาจำได้
โอ้ตายแล้ว
ไม่คือวันนั้นผมกลับจากกองไงมันปิดไงผมก็เอ่อลืมกดตังค์แล้วผมก็เลยติดรถเข้ามาบอกเออไม่มีตังค์ยืมหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะผมจำได้ผม
สนิทกันถึงขนาดยืมตังค์กันแล้วเป็นไงคะนักแสดงเรื่องนี้
ครับ
ไม่ใช่หนึ่งปีมันนานไป
ก็เราไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเขาไงเขาหาไม่เจอ
พี่แม็กตอนนี้ไม่มี e-banking นะเอาจริงๆแล้วอะ
อย่างเยอะ ไม่มีไม่มีติดต่อเขาไงเอ้ยขอโทษคุณแท็บเอง
เดี๋ยวนี้มันมีนะระบบอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมันไม่คืน
เขาเพื่อนกันไงครับเลยต้องเอามาคืนกับมือครับผม
ครับผม
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็น
ใช่ครับเขาเป็น
เนี่ยมันไม่มี
อย่างนั้น
คนน่ารักมากครับ
มันไม่มีสัมผัสนะเมื่อกี้ได้สัมผัสนิดนึงก็โอเค
น้องจอยเป็นคนที่เข้าฉากกับอึนจองมากที่สุดเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าอึนจองเขาเขามีมุมไหนที่น่ารักน่ารักตลกตลกให้เราได้ฟังนะ
จริงๆเป็นคนที่น่ารักมากนะคะเป็นคนที่ nice ตลอดแต่ว่าพี่โจจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าจะถามตลอดเฮ้ยเป็นไงบ้าง
ครับ
หนาวไหมหนาวไหมเหมือนถามไปเมื่อห้านาทีที่แล้วหนาวไหมหนาวคือเป็นคนที่ take care ดีมากเป็นห่วงทุกคนจะแบบถามตลอดทุกๆห้านาทีค่ะว่าแบบหนาวหรือเปล่า
เป็นห่วงใช่ไหม แสดงว่าไปถ่ายที่เกาหลีนี่อึนจองเป็นเจ้าบ้านที่ดีมาก
ดีครับ
เนี่ย
아 <laughs> ใช่
อาเด
อ๋อใช่ มีอึนจองมีพาไปเที่ยวไหนไหมฮะ
ใครไปสอนเขาเนี่ยใช่คำเดียวเนี่ยได้ทั้งวันเลย
ใช่
อึนจองมีพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนที่เกาหลีไหมครับตอนไปถ่ายที่นู่นมีไหมฮะ
가셨 는 데 은 정 씨가 뭐 어디 데리고 가신 적 있으세요?
아, 디너?
ไปด้วยกันปะเนี่ย
왜?
เจมาบอกว่าอึนจองพาไปดินเนอร์ใช่ไหมครับ
<laughs>
ไปกันหลายๆคนครับ
아,
ครับครับก็พาไปดินเนอร์
ผม
아,
หลายคนไปไหม
아, 촬영 중간중간에 맛있는 걸 먹으러 가긴 했었는데 사실 시간이 좀 촉박했어요.
เนี่ย
그래서 정말 시간이 된다면 재밌는 데를 다 데리고 가고 싶어요. 이제 촬영 끝났으니까 이 외에 따로 한국에 오실 때 있으면 연락 주면 제가 가이드 영화를 톡톡히 해드릴게요.
นี่
ค่ะคุณอึนจองบอกว่า
วันนั้นนะครับเราก็ไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ ใช่เปล่า
เชิญครับเชิญ
ใช่เปล่า
คุณอึนจองบอกว่าระหว่างการถ่ายทำนะคะก็มีช่วงเวลานิดๆหน่อยๆที่เราสามารถที่จะทานข้าวด้วยกันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสอยากจะให้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีเดี๋ยวอึนจองจะเป็นไกด์ให้ค่ะ
ครับ ครับ นี่น่ารักขนาดนี้มาถึงคำถามสำคัญดีกว่าครับก็คือเรื่องราวเรื่องนี้เป็นคู่ของพระนางที่ค่อนข้างจะเป็นหนังรักอยู่แล้วอยากรู้ว่าในซีนของความโรแมนติกนี่มีซีนไหนประทับใจกันบ้างไหมครับเล่นกับเจมา
나 먼저?
อืม you
ให้คุณอึนจองตอบก่อน
아, 오케이. <laughs> 어...
เออ เหมือนเหมือนจะไม่มี
งั้นเจมาก่อนไหมครับ
เขาจะไม่มี
นึก นานนึก
you, you don't no no have you don't have
นาน
I have, I
you have
อ๋อ you have you have yeah
have, I have.
no more
음, 근데 그 촬영하는 거 다 떨렸던 것 같은데요?
อ๋อคุณอึนจองบอกว่าคือประทับใจทุกซีนเลยอะค่ะที่เข้าฉาก
อ่า
뽑기 가 어려워요.
กับคุณเจ คือเลือกไม่ถูกอะค่ะเพราะว่าประทับใจหมดเลย
อ่าแสดงว่าเจมานี่เป็นคนอบอุ่นน่ารักมากถูกไหมครับ
어, 잘.
แล้วเจมานะครับได้เข้าฉากกับอึนจองในซีนของโรแมนติกอันนี้เล่าให้เราฟังหน่อยว่ามีซีนไหนที่น่าประทับใจอยากจะเกริ่นเกริ่นสักหน่อยไหมครับ
ครับ ครับผม ที่จริงมีหลายซีนมากมีหลายช่วงเวลาของของภาพยนตร์ครับแต่ซีนที่ผมประทับใจมากที่สุดคือซีนที่ท้ายของ
ครับ
teaser ครับจะไปนั่งหนาวด้วยกันอยู่ที่ต้นไม้สูงๆสวยๆซึ่งบรรยากาศมันโรแมนติกครับแล้วมันก็ทำให้น่าจะเป็นฉากที่ประทับใจมากที่สุดครับจริงๆไม่มีอะไรเลยครับแค่เรานั่งหนาวๆสองคนเป็นความทรงจำที่ดีครับ
아, 이 씬에 대해서 얘기해 주세
เนี่ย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 
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
요.
เนี่ย
พี่ไม่อยู่ไง
อ๋อ
เออเออ
พี่ไม่อยู่ไง
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
พี่ก็อยู่กับพี่แม็กไง
อ๋อ โอเค ใช่เหรอวะ
ในหนัง
네.
อึนจองว่าไงครับอึนจองว่าไง
ค่ะคุณอาจารย์อยากจะแทรกนิดนึงอะ
그 씬이 사실은 비하인드긴 한데요.
เนี่ย
그게 대본에 없던 씬이었어요. 그 현장에서 분위기를 보고 갑자기 만들어진 씬인데
เนี่ย
어, 팟하고 민지만의 둘만의 교감으로 만들어진 씬이에요. 일단 그거 먼저.
ที่จริงมันเป็นซีนที่แบบว่าที่จริงแต่ก่อนมันไม่ได้อยู่ในบทอะค่ะแต่ว่าพอดีเห็นบรรยากาศบรรยากาศมันสวยมากอะค่ะก็เลยแบบเพิ่มซีนเข้ามา
อ่า อ่า
ใช่
네, 좀 더 이렇게 살이 덧붙여져서 만들어진 게 건데 둘이 추울 때 팟은 저한테 옷을 벗어서 주잖아 요.
네
저는 뭐 고마워서 목도리를 해줘요. 그러면 사실 추우면 둘 다 안 해도 되는데 서로를 생각하다 보니까 서로의 옷이 바뀌어져 있는 그게 굉장히 마음 따뜻한 씬이라 서 제 일 로맨 틱한 것 같아 요.
โอ้ย เราขนาดนี้ต้องไปดูหนังแล้วบ้าง
เขาบอกว่า ขอ spoil นิดนึงนะคะก็คือจะเป็นฉากที่คุณเจมาค่ะเขาก็จะถอดเสื้อให้คุณอึนจอง
Thank you thank you
อ๋อ
แล้วก็คุณอึนจองเขาก็จะถอดผ้าพันคอใส่ให้คุณเจมมาอันนี้ spoil นะคะคุณจองบอกว่าทุกคนห้ามพลาดเลยค่ะมันมันเป็นฉากที่โรแมนติกมากๆ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับที่สำคัญนะครับเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ครับผม
ก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีที่มันพิเศษเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนครับว่าเรื่องนี้คือ
ถูกต้องครับ
MIND MEMORY หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รักเรามีน้องมาย
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสุดหวงของคุณ
ใช่ครับ
ในเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกับน้องมายกันเลยดีกว่านะครับผมทักทายมายให้เราฟังหน่อยสิครับ
ไม่ ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้พบกับทุกคนนะคะ
นี่ คุยกับไมค์ให้เราฟังหน่อยสิครับ
มายเป็นไงบ้างมากาล่างานหนังของเราดีใจเปล่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นและดีใจมาก ๆ ที่เห็นแฟนคลับมากันขนาดนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้นะคะ
อ๋อทำมาดีครับงั้นเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย love you
เฮ้ยทำไมไม่คุยเฮ้ยทำไมไม่คุยอีกอ่ะ
เฮ้ย ฮะ
คุยอีกดิ
คุยอีกเหรอ
เออ
พอแล้วแล้วเจอกันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันในหนังเลย
เตรียมมาแค่นี้เปล่า
ใช่ ผมนั่งเขียนโปรแกรมเนี่ยสวัสดีแล้วเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไปไป
สวัสดีค่ะ
ผม
ไปไป
ผมนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ทั้งคืนคุณ
อ๋อ
ปรบมือให้กับไมค์ด้วยนะครับผมคุณใบเฟิร์นคุณเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง เขา นัดแนะกับไมค์มาเรียบร้อยแล้ว
ถามแทนแฟนคลับเจมส์
คุณไม่ต้อง
ก็เผื่อแฟนคลับเจมส์เอ้าทำไมไม่คุยอีกอะคุยแค่นี้เหรอ
ไม่ถ้าอยากเห็นคุยอีกต้องไปดูหนังไงครับ
อ่
อ๋อ
เอ
า
อ
นี่ไงเดี๋ยวต้องได้ไปดูแล้วนอกจากมีไมค์แล้วนะครับแน่นอนว่าในเรื่องเนี่ยยังมีหนึ่งแอปที่พระเอกเอาไว้แชทกับนางเอกโดยเฉพาะนั่นก็คือตูนแชทนั่นเองเป็นการแชทที่แบบว่ากุ้งกิ้งนุ่งนิ้งมากอันนี้ในเรื่องนี้คือใช้แชทด้วยกันด้วยใช่ไหมครับ
아, 이제 해볼 예정이에요.
เดี๋ยวจะใช้ตูนแชทเนี่ยแหละค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นผมบอกก่อนนะครับว่าตูนแชทตอนนี้เนี่ยมีให้โหลดในโลกของความเป็นจริงแล้วนะครับตอนนี้วงเล็บนิดนึงนะครับคนที่ใช้ iOS เนี่ยสามารถโหลดตัว beta ไปใช้ก่อนได้เดี๋ยวดูหนังแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมแอปนี้มันน่ารักมากเพราะว่ามันเป็นการคุยกันโดยที่ไม่ใช่เป็นตัวอักษรแล้วแต่มีตัวอักษรพร้อมกับฉากหลังมีตัวการ์ตูนเหมือนกับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่เราคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนอันนี้คือน่ารักและก็ไม่เหมือนใครนะครับดาวน์โหลดได้แล้วใน iOS เป็นตัว beta นะครับส่วน Android รอแป๊บหนึ่งนะครับอีกไม่นานจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแน่นอนสำหรับแอปตูนแชทนะครับเอาละวันนี้มาถึงช่วงท้ายจริงๆแล้วก่อนจะส่งไปที่สื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติไปดูหนังเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ฝากกันซะหน่อยพระเอกนางเอกไว้ก่อนฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเริ่มจากน้องจอยก่อนแล้วกันครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ My Memory ค่ะ หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รัก เชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบในความโรแมนติกแล้วก็ในเรื่องของมิตรภาพรวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับประเทศไทยแน่นอนค่ะแล้วก็รักจีน่าด้วยนะคะ
ครับ แม่ฝากจีน่าด้วยนะครับผมปรบมือให้กับจีน่าหน่อยมาถึงพี่แม็กซ์บ้าง
ครับผมก็ก็อยากฝากหนังเรื่องนี้ครับก็ My Memory เป็นหนังที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำดีมาก แล้วก็ทุ่มเทกันเต็มที่ก็ลองไปดูแล้วกันผมฝากแพลวด้วยแล้วกันครับ
ฝากแพลว
ตกใจเลยแม็กถือไว้ก่อน
ฝากแพลวแพลวเชิญครับมีอะไรอยากฝากบ้างฮะ
อ๋อ ก็คือด้วยความที่ทุกอย่างในเรื่องมันน่ารักอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเจมส์หรือว่าอึนจองเองแล้วก็เฟิร์นด้วย
ครับ เลิศเลิศเลิศ
<laughs> รวมๆกันไปนะคะมีแมสมีน้องจอย
ครับ
มันน่ารักหมดนะคะ เข้าไปก็ เอ่อรับรองเลยค่ะว่าจะได้ความอารมณ์ดีกลับบ้านอย่างแน่นอน กลับไปนี่คือแบบรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าเรื่องราวมันน่ารักแล้วก็เหมือนเป็นการแบบมองโลกแบบ positive ด้วยอะไรแบบนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ เป็นหนังขี้กลัวหนังดูกันแล้วฟินหวานๆเพราะฉะนั้นควรชวนแฟนและก็เพื่อนรักไปดูนะครับมาถึงอึนจองอึนจองฉีฝากหน่อยครับผมเชิญ
ถูก ใช่
<laughs> 네, 제가 생각할 때는 MIND MEMORY는 보시면 아마 마음이 따뜻해지실 것 같아요.
네
마음의 저장소라는 뜻을 갖고 있기 때문에 영화를 보시면서 내 마음의 저장소의 용량은 얼마나 될까 하고 돌이켜보시면 좋을 것 같고, 그 영화를 보고 있는 순간이 소중한 추억이 되어서 네, MIND MEMORY 마음속에 저장됐으면 좋겠습니다. 영화 보시면서 좋은 추억 만들었으면 좋겠습니다.
ค่ะคุณอึนจองหวังว่าทุกคนนะคะจะมีความรู้สึกดีๆกับหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นหนังเรื่อง
นี่ ครับ
My Memory หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รักใช่ไหมคะดังนั้นอยากจะให้ทุกคนลองไปดูหนังแล้วก็ลองนึกว่าเรามีความทรงจำอะไรดีๆกับตัวเราบ้างที่ผ่านมาค่ะแล้วก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นความทรงจำดีอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของทุกๆท่านที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ
저 역시 영화 촬영한 내내 기억이 저한테도 되게 소중한 추억으로 마음에 남을 것 같아요.
เพราะว่าส่วนตัวของคุณอึนจองเองอะค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ได้มีการถ่ายทำเรื่อง My Memory อะค่ะมันจะเป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตของเขา
ปรบมือให้กับอึนจองดังๆด้วยนะครับผม พี่เจมาต้องปิดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนฝากดีมากๆเลยฮะ
เขาบอกว่าเป็นความทรงจำที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่วันนี้ความทรงจำของผมปิดเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าผมอยากจะเก็บความทรงจำครั้งนี้เอาไว้ตลอดไปครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆครับ ฝากด้วยครับ My Memory หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รักครับผม
ปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนบนเวทีด้วยนะครับ